ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม เพราะเราจะพาทุกคนวาร์ปไปที่รัสเซีย ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับฉายาโหดสัสรัสเซีย หรือเรียกกันขำๆว่าพี่หมีใช่ไหมคะ แถมช่วงนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวที่สุด เพราะโดนคว่ำบาตรจากทั่วโลกไปแบบจุกๆกว่า 24,000 รายการ โอ้โห โดนแบนฉ่ำอะไรเบอร์นั้น แต่คำถามคือข่าวลือที่เขาเมาท์แทวกันเนี่ย มันจริงแค่ไหน คนรัสเซียเขาต้องกินเนื้อดิบสดๆ เพื่อประทังชีวิตจริงเหรอ หรือต้องทำภารกิจอย่างว่าเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายรอดตายในอากาศหนาวระดับ -71 องศาจริงหรือเปล่า อุ๊ย คิดดีไม่ได้เลยแม่ หรือว่าจริงๆ แล้วพอไปเห็นกับตา ทุกอย่างมันจะคนละเรื่องกับที่เราคิดไว้เลย สรุปแล้วชีวิตจริงในรัสเซียมันจะสงบสุข จะโหดร้าย หรือจะเพี้ยนหลุดโลกขนาดไหน อย่ามัวเดาให้ปวดหัวค่ะ ตามไปพิสูจน์ความจริงพร้อมกันในคลิปนี้เลย ค่ะ ลุยใหญ่ เปิดแมปรัสเซีย ใหญ่แบบตะโกน ซาวน่าสายโหด ฟาดให้ยับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนค่ะ รัสเซียเนี่ยคือพี่เบิ้มตัวจริง พื้นที่ปาเข้าไปกว่า 17 ล้าน ตกม. กว้างแบบตะโกน กว้างขนาดที่ว่าถ้าคุณยืนอยู่ฝั่งตะวันตกพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น แต่ฝั่งตะวันออกเขาอาจจะกินข้าวเที่ยงกันแล้วมั้งคะ เพราะประเทศเดียวรอไป 11 time zone time zone เดินทางในประเทศทีหนึ่ง เหมือนนั่งเครื่องข้ามทวีปเลย แม่ผ่านหมดทั้งป่าไทงา ทุ่งหญ้า ภูเขาหิมะ และพื้นที่ที่ว่างเปล่าไม่มีมนุษย์อยู่เลย ถึงจะกว้างขนาดนี้ แต่มีประชากรแค่ 145 ล้านคนเอง รวมๆกันตั้ง 190 ชนเผ่าแน่ พื้นที่บางโซนใหญ่เท่าประเทศหนึ่งได้เลย แต่กลับโล่งโจง มันเลยเป็นความ contrast ที่แปลกดีค่ะ เมืองกรุงศิวิไลซ์ vs ป่าเงียบสงัด ในเมืองหลวงอย่างมอสโก ประชากร 13 ล้าน คือศิวิไลซ์มาก ถนนสะอาดตึกไฮเทคเป็นระเบียบเป๊ะ แต่พอขับรถออกนอกเมืองไปนิดเดียว เจอแต่ธรรมชาติดิบๆ และความเงียบที่สงัดจนขนลุก ลองของซาวน่าไม้เรียว บาญ่า แต่ก่อนจะไปลุยเที่ยว ต้องมาผ่อนคลายหรือทรมานกันก่อนที่บาญ่าบาญ่าค่ะ นี่คือซาวน่าไม้สไตล์รัสเซียที่ร้อนนรกแตก แต่ทีเด็ดคือเขาจะเอา ไม้กวาดใบเบิร์ชชุบน้ำเย็นมาฟาดใส่ตัวเราเพียเพียฟังดูซาดิสเนาะฮ่าแต่เขาบอกว่ามันช่วยนวดและกระตุ้นเลือดลมดีนักแหละ ฟาดเสร็จปุ๊บ บางคนวิ่งออกไป กระโดดลงกองหิมะ หรือทะเลสาบน้ำแข็งต่อเลย เจอร้อนจัดตัดเย็นจัดเข้าไป บอกเลยว่าดีดถึงขีดสุด ตื่นยันไส้ติ่งเลยค่าอาแถมทุกวันที่ 19 มกราคมของทุกปีเขายังมีประเพณีจุ่มน้ำแข็งล้างบาปด้วยนะ เชื่อว่าลงไปแช่แล้วจะชำระล้างจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์และร่างกายแข็งแรงตลอดปี โอ้ย ยอมใจความอึดของพี่หมีเขาจริงๆ แข็งแกร่งเวอร์ ใส่บิกินี่ท้าความตาย ความจริงของชีวิตบ้านนอกที่ฝรั่งไม่เข้าใจ ก่อนจะลงไปแช่น้ำบอกเลยว่างานช้างค่ะ ต้องงัดทั้งขวาน เลื่อย สว่าน เจาะน้ำแข็ง มาเปิดปากบ่อท่ามกลางอากาศหนาวระดับ-20 องศา แค่คิดก็ขนลุกซู่แล้ว แต่ที่พีคกว่าคือตัดภาพไปที่วลาดิวอสต็อกวลาดิวอสต็อก มีแก๊งสาวรัสเซียสุดแซ่บ4คนใส่บิกินี่ตัวจิ๋วกระโดดตูมลงไปในน้ำแข็งเฉยเลย แม่ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าสาวรัสเซียเนี่ยสวยเอ็กเซ็กซี่ยืนหนึ่งขนาดไหน หรือนี่จะเป็นเคล็ดลับนางฟ้าที่ทำให้พวกเธอผิวขาวจวะเนียนเด้งและหน้าเด็กตลอดกาลส่วนดิฉันน่ะเหรอคะ อย่าว่าแต่น้ำแข็งเลย แค่อาบน้ำอุ่นควันขึ้นในห้องน้ำหน้าหนาว ยังสั่นพับๆเป็นเจ้าเข้าเลยจ้า ยอมใจพวกเธอจริงๆ ชีวิตบ้านนอก จนจริงหรือแค่พอเพียง ฝรั่งมักจะมองว่าบ้านนอกรัสเซีย ยากจน ล้าหลัง บางที่ยังใช้ส้วมหลุม outdoor อยู่เลย แต่พอไปถามคนในพื้นที่จริงๆคำตอบกับหนังคนละม้วนเลยค่ะ พวกเขาบอกว่าชีวิตแบบนี้แหละ happy ดีออก รายได้เดือนละ 50,000 รูเบิลประมาณ 18,000 บาทสำหรับพวกเขาคืออยู่ได้สบายมาก คนแก่มีบำนาญ คนหนุ่มสาวมีงานทำ ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ก็ไม่ได้อดตาย จุดเด่นคือชีวิตที่ไร้หนี้ค่ะ อากาศบริสุทธิ์ ผักปลูกเอง กินเอง ปลอดสารพิษ ไม่ต้องดิ้นรนแข่งขันกับใครสำหรับพวกเขา ขอแค่มีขนมปัง น้ำสะอาด และความสงบสุข แค่นี้ชีวิตก็complete แล้ว ทำไมถึงรักปูติน และนี่แหละค่ะ คือคำตอบว่าทำไมเรตติ้งของประธานาธิบดีปูตินถึงยังดีไม่มีตก ไม่ใช่เพราะความจนหรือโดนบังคับให้รักนะคะ แต่เป็นเพราะประชาชนเขารู้สึกถึงความ stable มั่นคง และความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขามองว่ารัสเซียคือมหาอำนาจที่ต้องเข้มแข็ง มีศักดิหลี และกำลังทวงคืนความยิ่งใหญ่ของตัวเองกลับมาค่ะ inner รักชาติมาเต็ม บ้านไม้ซุงในฝัน ซาวน่าส่วนตัวที่ขาดไม่ได้ มาดูโซนบ้านนอกของรัสเซียกันบ้างบอกเลยว่าบ้านไม้ซุงคือ signature ของที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ดีไซน์คือเก๋กู้โดนมาก เขาเอาท่อนไม้สนกลมๆมาวางเรียงซ้อนกัน กลิ่นไม้ธรรมชาติหอมฟุ้ง แถมยังเก็บความร้อนดีเวอร์ เหมาะกับอากาศหนาวจัดสุดๆ พอเปิดประตูเข้าไป โอ้โห ข้างในคือครบเครื่อง มีชั้นลอย บันไดไม้สวยๆ เฟอร์นิเจอร์ เตียงตู้ ทุกอย่างเป็นงานไม้แบบ tone on tone เข้าชุดกันเป๊ะ และแน่นอนค่ะ บ้านเมืองหนาวแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ห้องซาวน่าส่วนตัว จ้าอิจฉาเวอร์ โรงเรียนหรือเมือง ใหญ่จนต้องร้องขอชีวิต ไปต่อกันที่โรงเรียนค่ะ ทุกคนคะโรงเรียนที่นี่ใหญ่แบบตะโกน ใหญ่แบบพื้นที่สี่ทิศติดถนนหมด ที่มันใหญ่ขนาดนี้ เพราะระบบเขาต่างจากบ้านเราค่ะ ของไทยเราจะแยกโรงเรียนประถม มัธยมต้น มัธยมปลายใช่ไหมคะ แต่ที่รัสเซียคือมัดรวมอยู่ที่เดียวกันหมดเลย Facilities คืออลังการงานสร้าง สนามบอล สนามสเก็ตน้ำแข็ง สนามฮอกกี้ สระว่ายน้ำ มาครบ แต่มีกฎเหล็กช่วงหน้าหนาวนิดนึงนะคะ คือนักเรียนต้องพกรองเท้าสองคู่คู่หนึ่งใส่ลุยหิมะมา อีกคู่เอาไว้เปลี่ยน ใส่เดินสวยๆในตึก พื้นจะได้ไม่เปียกแฉะ แขกไปใครมาก็ต้องใส่ถุงคลุมรองเท้าด้วยนะ เป๊ะมาก ทางเดินกว้างขวาง มีราวแขวนเสื้อโค้ทเรียงราย มีเก้าอี้ให้ผู้ปกครองนั่งรอชิลๆ แถมหอประชุมยังดูหรูหราไฮโซ และใช้เป็นหลุมหลบภัยยามฉุกเฉินได้ด้วยนะ ครบจบในที่เดียวจริงๆ ดราม่าน้ำมันหมด ข่าวลือหรือเรื่องจริง มาพิสูจน์ข่าวลือกันค่ะ ที่เขาว่ารัสเซียโดนคว่ำบาตรจนน้ำมันขาดแคลน บอกเลยว่าไม่จริงงง เสียงสูง ปั๊มน้ำมันที่นี่เปิดปกติมากกก ไม่มีคิวต่อยาวเหยียดอย่างที่เขาเมาส์กันเลยค่ะ ในปั๊มมีมินิมาร์ทของกินเพียบเครื่องชงกาแฟพร้อม ห้องน้ำสะอาดกริบ เติมน้ำมันเสร็จมีใบเสร็จให้เรียบร้อย พี่พนักงานเขายืนยันเลยว่าน้ำมันไม่เคยขาดอาจจะมีบ้าง ก็นานๆทีปีละครั้งสองครั้งที่เป็นปัญหาการขนส่งแป๊บเดียวก็หาย ที่สำคัญคือทางเข้าทางออกแยกกันชัดเจน รถไม่ติดขัดก็แหมมอ ประเทศเขามีที่ดินเยอะเหลือเฟือนี่คะ จะสร้างอะไรก็กว้างขวางอลังการไปซะหมดจริงๆ อิจฉาคนมีที่เยอะเนาะ ปั๊มแก๊สถูกเหมือนแจกฟรี ร้านอาหารที่แปลกจนต้องร้องขอชีวิต เห็นป้ายนูนไหมคะเพื่อนๆ นั่นแหละป้ายบอกทางไป ปั๊มแก๊สจ้า ที่รัสเซียเนี่ยรถติดแก๊สเป็นเรื่องปกติมากก โดยเฉพาะพวกรถแท็กซี่กับรถเมล์ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะราคามันถูกแบบตะโกนไงคะ ลิตรละแค่ 28 ถึง 29 รูเบิลหรือไม่ถึง 12 บาท เองแม่ถูกขนาดนี้ขับรอบโลกยังไหว คาเฟ่หลุดโลก กินข้าวไป สะดุ้งไป และมาถึงรัสเซียทั้งทีจะพลาดร้านนี้ไม่ได้เป็นร้านอาหารทีม ผู้ใหญ่สายฮาที่พนักงานทุกคนคอสเพลย์มาเต็ม เดี๋ยวก็มีคุณหมอ คนไข้ พยาบาลสาว หรือแม้แต่ตำรวจ เดินเพ่นพ่านเต็มร้าน แถม service ดีเกินเบอร์ อยู่ดีๆ ก็พุ่งมาแกล้งเรา กำลังจะยกแก้วน้ำกิน หมอกระโจนมาจับตรวจชีพจรเฉย หันไปอีกที ตำรวจมาเคาะโต๊ะขอดูบัตรประชาชน โอยโยยา กินข้าวไม่เป็นสุขเลยค่ะ เหมือนโดนลากเข้าไปเล่นละครตลกคาเฟ่ยังไงอย่างนั้น เมนูอีหยังวะ ส่วนอาหารนี่ หาทำมากบ เสียงสูง เนื้อทาทาพี่แกเสิร์ฟมาบนพลั่วตักดินสกปรกไหมเนี่ย ย้ายสลัดมาพร้อมเข็มฉีดยาอันเบอร์เริ่ม อยากได้น้ำสลัดต้องฉีดเอาเองนะจ๊ะ ไก่ย่าง แขวนห้อยต่องแต่งมาเหมือนนักโทษรอประหาร บางเมนูก็เทรวมกันมาในถังน้ำหมดคำจะพูดจริง ๆ ค่ะ ยังไม่จบนะอ้า นั่งกินเพลินๆ ระวังตัวให้ดีอาจโดนลากออกไปเต้นแรงเต้นกล้า หน้าร้านพร้อมเพลงแดนซ์หูแตก วุ่นวายเวอร์ พอพอพอ ตัดจบก่อนจะเป็นประสาท เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูอะไรที่มัน soft ลงหน่อยดีกว่า สถานีต่อไปตลาดนัดคุณตาคุณยายค่ะ ที่นี่เขาว่าขายของแบบไม่มี logic นึกจะขายอะไรก็ขายจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย ตลาดนัดเปิดท้ายของจริงขุมทรัพย์ยุคโซเวียต เคยเดินตลาดนัดคลองถมหรือตลาดมือสองบ้านเราไหมคะ ที่รัสเซียเขาก็มีนะ แต่ของเขาคือเปิดท้ายของจริงขนใส่รถเก๋งมาถึงปุ๊บปูผ้า หรือบางทีก็วางบนดินดื้อๆแล้วเทของขายกันเลย สินค้าที่นี่บอกเลยว่า rare item เพียบเหมือนหลุดเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ มีตั้งแต่ของใช้ยุคสหภาพโซเวียตยันสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ค้อน ขวาน ประแจ แก้ว สังกะสี ทีวี จอตุง รุ่นคุณปู่ เบาะจักรยานเก่าๆ เหรียญตราทหาร ระฆังทองเหลือง โอ้ยใย่สารพัดของเก่า และที่เห็นเยอะมากคืออำพันอัมเบอร์ค่ะ มีทั้งแบบสร้อยข้อมือสวยๆ และแบบก้อนดิบๆ วางขายกันให้ลืม เสื้อผ้ากองดิน หนังสือสู้ชีวิต ตากฝน เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ลืมภาพการแขวนโชว์สวยๆ ในห้างไปได้เลยค่ะ ที่นี่เขากองรวมกันกับพื้นทลายแบบวัดใจ ใครตาดีได้ตาร้ายเสีย feel เหมือนรื้อกระบะของมือสองบ้านเรานี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชัน Limited Edition ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว โซนอิเล็กทรอนิกส์ก็มา นาฬิกาเก่า ตุ๊กตาหน้าตาคลังๆก็มี แต่ที่เห็นแล้วปวดใจแทนคือ ร้านหนังสือค่ะ ฝนตกปรอยๆ แต่หนังสือยังวางตากฝนอยู่แบบนั้น คนขายคืออินดี้ตัวพ่อไม่เก็บไม่คุมพลาสติกใด ๆ หนังสือสู้ชีวิตมากแม่ สภากาแฟวัยเก๋าปริศนาไอเทมลับ ตลาดนี้เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่คือรุ่นเดอวัยเกษียณ บางคนอายุปาเข้าไป 80 กว่าแล้ว คุณตาบอกว่าขายได้ไหมไม่เน้น เน้นออกมาเมาท์มอยกับเพื่อนแก้เหงาเฉยๆ น่าเอ็นดูวาว ของที่ขายก็เลยตามใจฉันสุดๆ เบาะจักรยานเก่า ล้อรถ สนิมเขอะน็อตสกรู คือถ้าเดินเก็บครบทุกร้านเผลอๆประกอบจักรยานได้คันหนึ่งเลยมั้งคะ ห่าจ๊อบ เสี่ยม กระเป๋าเดินทาง มีหมด Challenge ทุกคนคะ ช่วยดูหน่อยสิ ไอ้แท่งกลมๆที่มีหัวสองด้านตรงนั้นมันเอาไว้ทำอะไรอะคะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเป็นวิทยาทานหน่อยแอดมินคาใจมาก นอนไม่หลับแน่ๆ ขนาดแต่โบราณน่ะเขายังเอามาขายยอมใจความของเยอะจริงๆ หนังวัวผืนยักษ์ สวนสัตว์เคลื่อนที่ มาดูของดีของเด็ดกันต่อค่ะ ตะลึงมากแม่ หนังวัวผืนเบ้อเริ่มเทิ่ม มีสองสีในผืนเดียวโชว์ให้เห็นเลยว่าเป็นวัวคนละสายพันธุ์ วางแผ่ราอยู่กับพื้นแบบนี้เลย ถัดไปข้างๆ กลายเป็นโซนปศุสัตว์ซะงั้น มีทั้งไก่ทั้งกระต่ายอัดแน่นอยู่ในกรงใหญ่ๆมิน่าล่ะ พ่อค้าโซนนี้เขาถึงขับรถบรรทุกมาขาย ไม่ใช่รถเก๋งคันเล็กๆ แบบโซนอื่น ขนกันมาขนาดนี้ รถเก๋งหลังหักพอดี น้ำผึ้งก้อน ตลาดต้นไม้ราคาหลักสิบ และนี่คือน้ำผึ้งรัสเซียค่ะ ไม่ได้มาเป็นขวดน้ำเหลวๆนะ แต่มาเป็นก้อนตับๆเนื้อข้นคลักใส่กล่องพลาสติกตะข่ายกันแบบนี้เลย ของแท้ต้องข้นแบบนี้ ใครสายปลูกต้นไม้เตรียมล้มละลายได้เลย โซนต้นไม้คือสวรรค์ชัดๆ มีครบทั้งแอปเปิลสาลี่ ลูกพลัม เชอร์รี่บลูเบอร์รี่ องุ่น กุหลาบเลื้อย ยันต้นสนประดับ ลากห่อถุงดำพร้อมปลูก แถมมีรูปแปะโชว์ตอนโตให้ดูด้วย ราคาน่ารักมาก ต้นละไม่กี่ดอลลาร์ หลักร้อยบาทเองแกน ถูกเหมือนแจกฟรี อ้อ มีทับทิมไร้เมล็ดด้วยนะจ๊ะ น่าปลูกมากกก ขวานไวกิ้ง ซุ้มขายของถาวร เฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้ไม้สไตล์วินเทจก็มีนะ ดูคลังลางโบราณละวาน แต่ที่สะดุดตาคือ ขวานโบราณ ด้ามไม้หนาๆ โค้งรับมือ ทรงพลังเหมือนขวานไวกิ้งเลย เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินคู่กายชาวรัสเซียเขาแหละ เดินมาอีกนิดจะเจอโซนที่เป็นซุ้มถาวรค่ะ โซนนี้ดูดี มีชาติตระกูลขึ้นมาหน่อย มีหลังคาโดม เป็นกิจลักษณะแบ่งโซนชัดเจน ตรงนี้ขายหอมกระเทียม ขิง ตรงนั้นขายดอกไม้สด ดูแล้วพ่อค้าแม่ค้าคงไม่ต้องขนของกลับบ้านทุกวันหรอกค่ะ น่าจะแค่ปิดประตูร้านล็อกกุญแจจบเพราะเป็นร้านถาวรค่อยยังชั่ว นึกว่าจะต้องขนเข้าขนออกให้กล้ามขึ้น Next station เมืองที่หนาวนรกแตก เอาละค่ะ เมื่อกี้เราเห็นสาวรัสเซียใส่บิกินี่โดดน้ำแข็งโชว์ความฮอตไปแล้วใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าที่นั่นยัง จิบจิบเมื่อเทียบกับที่ที่เรากำลังจะไป ขอเชิญทุกคนเตรียมเสื้อขนเป็ดมาห่มให้หนาที่สุด แล้วจับมือกันให้แน่นอ เพราะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เมืองที่หนาวที่สุดในรัสเซีย และอาจจะที่สุดในโลกที่คนอาศัยอยู่ได้ จะหนาวจนแข็งตายขนาดไหน ไปพิสูจน์ความยะเยือกพร้อมกันเลยค่ะอาบรือใหญ่ขนลุก ยาคุตสเมืองช่อง freeze โลกกับชีวิตที่-50 องศา ตอนนี้พวกเราพาทุกคนวาร์ปมาถึงยาคุตสกยาคุตสเมืองที่หนาวที่สุดในโลกกกตั้งอยู่บนชั้นดินเยือกแข็งถาวรในเขตไซบีเรีย มีประชากรอาศัยอยู่ตั้ง 300,000 คนแน่น่ะ บอกเลยว่าหน้าหนาวที่นี่อุณหภูมิดิ่งลงไป-50 องศาเป็นเรื่องปกติ และเคยทำสถิติหนาวนรกแตกถึง-71 องศามาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเปิดมือถือมาเจอ-48 องศา อย่าเพิ่งช็อกนะจ๊ะ สำหรับคนที่นี่เขาถือว่าอากาศกำลังดีอุ่นสบายแล้วจ้าสู้ชีวิตกันมากแม่ สองบ้าน 3 สไตล์ อยู่ยังไงไม่ให้แข็งตาย จะรอดในตู้เย็น ยักษ์แบบนี้บ้านต้องเจ๋งจริงค่ะ เขามีบ้าน 3 แบบหลักๆ 1. บ้านไม้ 2 ชั้นสุดคลาสสิกรุ่นบุกเบิกทำไมต้องไม้ เพราะถ้าใช้เหล็กเจอความเย็นระดับนี้คือเปราะและแตก แน่นอนทีเด็ดคือประตู 2 ชั้นค่ะ เหมือนเราใส่เสื้อหนาว 2. ตัวทับกันเป๊ะเพื่อกันความร้อนไม่ให้ออก แต่ข้างในอาจจะดูคลังๆโทโรมาหน่อยนะคะ พื้นทะลุสีลอก เพราะน้ำแข็งข้างล่างมันละลาย หน้าบ้านมีตู้จดหมายกับม้านั่งไว้เมาท์มอยตามสไตล์คนท้องถิ่น 2. อพาร์ตเมนต์ยุคโซเวียต รุ่นอึด อันนี้เป็นตึกคอนกรีตที่ยกพื้นสูงบนเสาค่ะ เพื่อไม่ให้ความร้อนจากตัวตึกไปละลายน้ำแข็งข้างล่าง ฉลาดเวอร์ แถมมีกรงล้อมรอบป้องกันคนแปลกหน้า ค่าเช่าตกเดือนละ 45,000 รูเบิล หรือประมาณ 16,000 บาทอถ้าเห็นตึกไหนสีน้ำตาลเข้มๆ ไม่ใช่เก่านะคะ แต่เจ้าของเขาบุฉนวนกันหนาวเพิ่มด้านนอกต่างหาก จะได้อุ่นขึ้นไปอีก 3 มคอนโดหรูเสียดฟ้ารุ่นลูกคุณหนู อันนี้คือ the best ตึกสูง 9-16 ชั้นที่มีครบจบในที่เดียว โรงเรียนอนุบาลร้านค้าและที่เด็ดคือที่จอดรถแบบมีฮีเตอร์ เรียกว่าไม่ต้องกระดิกตัวออกไปตากลมหนาวเลยค่ะ ใช้ชีวิตวนลูปในตึกได้เลย สนนราคาห้อง 40 ตม อยู่ที่ 6 ล้านรูเบิลหรือ 2.2 ล้านบาท ราคาก็ตามความหรูหราเลยค่ะ ฟังจบแล้วถ้าต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อนๆจะเลือกอยู่บ้านแบบไหนดีคะ แบบคลาสสิก แบบอึด หรือแบบหรู คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอาบน้ำทีเป็นมหากาพย์เรื่องบนเตียงต้องทำเพื่อคลายหนาวจริงดิ มาเมาส์เรื่องการอาบน้ำและเรื่องบนเตียงที่หลายคนสงสัยกันค่ะ อยู่ในเมืองที่หนาวระดับ-71 องศาเนี่ย การอาบน้ำคือวาระแห่งชาติ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ จะอาบทีนึงหมดไปเป็นวันค่ะคุณผู้ชม เพราะกว่าจะตักหิมะมาละลาย กว่าจะจุดเตาฟืนต้มน้ำให้เดือด เพื่อให้ห้องอาบน้ำซาวน่าไม้ร้อนได้ที่ ใช้เวลาเตรียมการปาเข้าไป 5 ชั่วโมง โอ้ยยายแค่คิดก็เหนื่อยแล้วแม่ ข้างนอกติดลบยาเยือก แต่ข้างในห้องน้ำคือสวรรค์ 70 องศา ร้อนฉาสะใจ แต่เพราะมันเปลืองฟืนและกินเวลาขนาดนี้ ชาวบ้านเขาเลยอาบกันแค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นค่ะ ใครสายอาบน้ำวันละ 3 รอบมาอยู่นี่ มีร้องไห้แน่ ส่วนข่าวลือที่ว่าต้องจู๋จีกันเพื่อความอบอุ่นถึงจะรอดตาย อันนี้ไม่จริงนะคะฮะในบ้านเขามีฮีเตอร์อุ่นสบายค่ะ เรื่องกุ๊กกิ๊กของสามีภรรยาก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้ทำเพื่อ survival เอาชีวิตรอดจากความหนาวแต่อย่างใด จบข่าวลือนะจ๊ะ แฟชั่น หัวหอม ป้ายรถเมล์ติดฮีเตอร์ จะก้าวขาออกจากบ้านแต่ละทีต้องแปลงร่างเป็นหัวหอมค่ะ ใส่ทับไปเลยหลาย ๆ ชั้น เลกกิ้ง2ชั้น สนับเข่า ถุงเท้าขนอูฐอุ่นเวอร์ เสื้อโค้ท หมวก ถุงมือ และที่ขาดไม่ได้คือ รองเท้าบูทขนสัตว์ ขืนใส่ผ้าใบธรรมดาออกไปแป๊บเดียวแข็งโป๊กเดินไม่ได้นะ แต่งเต็มยศขนาดนี้ก็อยู่ข้างนอกได้แค่ 15-20 นาทีเท่านั้นนะคะ นานกว่านี้คืออันตราย เมืองนี้เขาเลยใส่ใจประชาชนสุดๆ ด้วยการสร้างป้ายรถเมล์ติดฮีตเตอร์ค่ะ ให้ชาวบ้านได้เข้าไปยืนหลบหนาวอุ่นๆ ระหว่างรอรถหอ ถือเป็นโอเอซิสกลางทะเลหิมะที่ช่วยชีวิตได้จริงๆ รถยนต์ต้องห่มผ้า ขนตาแข็งเป็นเกล็ดหิมะ มองไปทางไหนก็เจอแต่สีขาวโพลน และน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด ยอมใจรถยนต์ที่นี่เลยค่ะ สู้ชีวิตมาก ชาวบ้านเขาต้องซื้อผ้าห่มรถ thermal cover ผืนหนาๆมาคลุมรถไว้ ไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดแน่ๆ และกฎเหล็กของการขับรถที่นี่ คือห้ามดับเครื่องเกิน 5 นาที ถ้าดับนานกว่านั้น น้ำมันในถังจะเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งทันที งานเข้าสิคะ คนขับรถทุกคนเลยต้องพกถังแก๊สเป่าลมร้อน ติดรถไว้เสมอ เอาไว้เป่าละลายน้ำแข็งตอนฉุกเฉิน เหมือนท่อน้ำประปาที่นี่แหละค่ะ ต้องหุ้มฉนวนกันความร้อนหนาตึบ ไม่งั้นท่อระเบิดแตกกระจาย ลุคราชินีหิมะภายใน 5 นาที ออกมาเดินเล่นแป๊บเดียว ส่องกระจกดูอีกทีนึกว่าเอลซ่า เพราะเส้นผมและขนตา จะมีเกล็ดน้ำแข็งสีขาวเกาะเต็มไปหมด สวยแบบทรมานเวอร์ เขาถึงเตือนไงคะว่าห้ามอยู่ข้างนอกเกิน 20 นาทีเพื่อความปลอดภัย เมืองนี้เลยเป็นศูนย์กลางค้าขายขนสัตว์มาเป็นร้อยปี เสื้อขนสัตว์ที่นี่ไม่ใช่แฟชั่นไฮโซไว้อวดรวยนะคะ แต่มันคืออุปกรณ์ยังชีพที่ขาดไม่ได้หนาเตอกันทุกตัว ตลาดสดที่หนาวที่สุดในโลก ตู้เย็นไม่จำเป็น สงสัยไหมคะว่าหนาวขนาดนี้ตลาดสดจะเปิดไหม คำตอบคือ เปิดจ้า เปิดสู้ตายวันละ 10-12 ชั่วโมงไปเลย สินค้าที่วางขายคือปลาแข็งที่ตั้งโดเด่เหมือนท่อนไม้ หยิบไปตีหัวคนแตกได้เลยนะเนี่ย ยังมีเนื้อกวางเรนเดียร์เนื้อม้า เป็ด หรือแม้แต่เนื้อหมีก็มีขาย เห็นก้อนขาวๆแข็งๆนั่นไหมคะ นั่นคือน้องกระต่ายแข็งโป๊กจนนึกว่าเป็นท่อนฟืน ใครเรื่องมากบอกไม่ชอบกินของแช่แข็ง เชิญไปสนามบินแล้วบินหนีไปเลยค่ะ หา เพราะที่นี่ตู้เย็นขายไม่ออกค่ะ จะซื้อทำไมให้เปลืองไฟ ในเมื่อวางกองไว้ที่พื้นข้างนอก มันเย็นเจี๊ยบกว่าช่องฟรีซออีก ผักแพงกว่าทอง ไปดูเมนูเด็ดรัสเซียโซนอื่น พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต้องมีฮีตเตอร์เดี่ยววางข้างตัว เอาไว้อังมือให้อุ่น ไม่งั้นมือนิ้วล็อก นับเงินไม่ได้ เครื่องคิดเลขน็อก เงินก็ต้องอุ่น ไม่งั้นกรอบแตก ของที่วางตากลมข้างนอกได้ มีแต่พวกเนื้อสัตว์ค่ะ ส่วนผักผลไม้คือของ rare item ราคาแพงหูฉี่ ต้องเก็บไว้ในร้านที่มีฮีตเตอร์เท่านั้น สรุปคือคนที่นี่เน้นกินเนื้อสัตว์เป็นหลัก เพราะราคาถูกกว่าและให้พลังงานสูง สู้ความหนาวได้ดีที่สุด นี่แค่เมนูเอาตัวรอดของชาวเมืองน้ำแข็งนะ แล้วที่อื่นๆในรัสเซียล่ะ เขามีของกินอะไรเด็ดๆอีกบ้าง เดี๋ยวตามไปดูใน part สุดท้ายกันเลยค่ะอาเมนูเปิดพิสดารกินแล้วตุ้ยหรือฟิน มาถึงเรื่องปากท้องฉบับรัสเซีย only กันบ้างค่ะ เมนูแรกขอเปิดด้วยระดับบอซอโคพาวเชน โคพอลเชน วิธีทำคือเอาเนื้อกวางเรนเดียร์หรือแมวน้ำไปฝังไว้ในชั้นน้ำแข็งเกือบครึ่งปีให้มันเน่าเอ้ยให้มันหมักค่ะ ช่วงที่มันย่อยสลายเนี่ยเชื้อโรคและสารพิษเพียบเป็นเมนูที่อันตรายที่สุดของทางเหนือเลยนะ ถ้าคนนอกพื้นที่อย่างเราไปกินบอกเลยว่าขิดตุยแน่นอนค่ะ อาหารเป็นพิษรุนแรงถึงตายได้เลย แต่ชาวบ้านเขากินได้เพราะร่างกายมีภูมิคุ้มกันแล้วยอมใจ ยังไม่พอนะ มีเมนูคักต้า มันคือตัวอ่อนแมลงที่ฝังอยู่ในผิวกวางเรนเดียร์ คนเลี้ยงกวางเขาหยิบออกมา เปิดสดๆเข้าปากเลยแม่ กรีดดด โปรตีนเน้นๆ แต่ดิฉันขอบาย สตรีทฟู้ดไม่มี มีแต่เนื้อไบสัน ชีสหน้าเด็ก จะบอกว่าที่รัสเซียเนี่ยสตรีทฟู้ดหายากมากนะคะ ก็แหงล่ะ หนาวขนาดนั้นใครจะมายืนขายไหว ส่วนใหญ่เขาเข้าตึกกินในตลาดหรือร้านอาหารกันหมด ของเด็ดที่ต้องลองคือ เนื้อไบสันตากแห้งค่ะ มาเป็นแท่งกลมๆ เหมือนหมูยอ สีแดงเข้ม ไขมันแทบไม่มี รสชาติคือ หนึบสู้ฟัน ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน อร่อยเห่า เดินมาเจอร้านชีสคือสวรรค์มากกก มีทุกแบบทั้งชีสสดก้อนขาวๆ ชีสสมควัน ถักเปียสีทองน่ากินสุดๆ ข้างๆมีน้ำผึ้งฉ่ำๆ ถั่วคั่วหอมๆ สังเกตไหมคะว่าคนขายที่นี่ถึงจะอายุเยอะแล้ว แต่ผิวดีเวอร์ หน้าเด้งเหมือนท่านปูตินเลย สงสัยเคล็ดลับอยู่ที่อาหารพวกนี้แน่ๆ ส่วนไส้กรอกที่นี่ไซส์เบิ่มมาก ขดเป็นวงกลมสีทองสวย แขวนคู่กับขาแกะรมควัน อยากกินเท่าไหร่บอกเจ๊เขา เดี๋ยวเจ๊หั่นชั่งกิโลให้จ้า เครื่องดื่มหมัก เมนูนกหมักแมวน้ำ กั้นหายใจแป๊บ คอแห้งเหรอ จัดไป มอส มอส น้ำเบอร์รี่เปรี้ยวหวานชื่นใจ หรือจะลองควาสควาสเครื่องดื่มหมักจากขนมปังดำรสซ่าๆเปรี้ยวนิดๆ อันนี้ของดี แล้วซดบอร์ชซุปบี้ทะลุ สีแดงๆร้อนๆ กินกับครีมเปรี้ยว คือนิพพาน แต่ ช้าก่อน ขอปิดท้ายด้วยเมนูสยองขวัญของชาวเอสกิโม คีวีแอก คีวีแอกเขาจะเอาแมวน้ำมาควักเครื่องในออก แล้วยัดนกทั้งตัวไม่ถอนขนด้วยนะ ใส่เข้าไปเป็นร้อยๆตัว แล้วฝังดินทิ้งไว้ 6-18 เดือน พอถึงเวลา unbox ขุดขึ้นมา กลิ่นนี่คือเหม็นบรรลัยจนต้องร้องขอชีวิต แต่ชาวบ้านเขานั่งถอนขนกินกันหน้าตาเฉย โอเยยา อึ้งกิมกีไปเลยค่ะจังหวะนี้ จบทริปรัสเซีย คุณอึ้งเรื่องไหนที่สุด เป็นไงบ้างคะ รัสเซียประเทศนี้แปลก แหวกแนว และโหดสมคำล่ำลือไหม เพื่อนๆประทับใจ หรือสยองกับเรื่องไหนที่สุด เมนูไหนที่คิดว่า ฉันกินไหว คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างหน่อยเลยวัวอยากรู้ว่าใครใจกล้าบ้าง ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปเปิดโลกมันซะแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะอาสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปหาอะไรอุ่น ๆ กินก่อนแล้ว แต่ไม่ใช่โคปอนเชนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายยู love you.